สวัสดีค่ะวันนี้แล้วก็มีส่งมอบรถหนึ่งคันนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
อ่าชัยวัฒน์ครับ
คุณชัยวัฒน์นะคะ วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพครับผม
กรุงเทพนะคะ วันนี้มารับรถรุ่นอะไรเอ่ย
อ่าสี่ประตู แอล ดี เอ ครับยกสูง
ตัวเกียร์ออโต้เนาะยกสูงนะคะ
ครับผม
เจอพี่กุ๊กไก่ที่ช่องทางไหนคะ
อ่าในเพจครับ
ค่ะทำไมเลือกที่จะติดต่อพี่มาคะ
อ่าเห็นดาวสองพันเก้าตามโปรก็เลยลอง
ตามโปรวันนี้จบได้ตามโปรจริงไหมคะ
ตามโปรครับผม
ตามโปรเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มใช่ไหมแล้วก็แต่งให้ครบเลย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ สัญญาผ่านยากไหมคะ
อ่าง่ายครับผม
ผ่านง่ายนะคะ ซื้อคนเดียว
ซื้อคนเดียวครับ
จบเลยอ่าโอเค
ครับ
วันนี้นะคะลูกค้ารับรถใหม่ไปนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ขับขี่ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ